แต่ว่าช่วงหลังก็
เราคัดสรรกาแฟพอดีอาราบิก้าคอฟฟี่เกรดพรีเมียม
ง่วงนะคะ
จากสามแหล่งผลิตกาแฟที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกผสานขึ้นเป็นสูตรเฉพาะ
แต่ว่าก็เคยกินกาแฟหลายตัวจำไม่ได้ แต่พอมากิน Room Coffee มันเริ่มดี
ที่มีความหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแท้พร้อมด้วยรสสัมผัสอันยอดเยี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ก็จะมาหา กาแฟอาราบิก้านะคะ
ผสานสารสกัดสำคัญ สามสิบหกชนิด
กาแฟอะไรโกโก้อะไรดีไม่กินไม่สวยไม่ผอม
มารวมไว้ใน Room Coffee เพื่อส่งต่อประโยชน์สำคัญ
แต่นี้ก็มีสามสิบหกชนิดกินง่ายชงง่ายเย็นเย็นทานได้ไป
เสริมภูมิคุ้มกันด้วยส่วนประกอบที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ของสารสกัดมะขามป้อม
เนี่ยอร่อยแบบนี้
อะเซโรลาเชอรี่ และโรสฮิป ผสานด้วยเห็ดหลินจือ
ไม่รู้
โสม ถั่งเช่า ขมิ้นชัน เบต้ากลูแคนจากยีสต์ รวมทั้งวิตามิน เอ วิตามิน อี ล้วนช่วยเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกัน เราใช้ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล
ด้วยใจนี้
และใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวที่ปราศจากคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์
นี่มอคค่าเย็นพร้อมดื่ม
Room Coffee กาแฟเสริมสร้างภูมิต้านทาน Your Coffee of Immunity.
ไปหาลองทานกันนะคะ กาแฟอะไรจะมีสารสกัด สามสิบหก ชนิด โกโก้อะไรจะ
อืม
พรีเมียมขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะ
อร่อยสดชื่น ไม่ต้อง
อย่าพลาดเลยนะทุกคน
ง่วง
อิ่มอร่อยหุ่นดี ไปหาลองทานกันค่ะ หาซื้อหาทานได้นะ กดที่ลิงก์
ดีที่สุดแก้วนี้เลย
ศึกษารายละเอียดสินค้าหรือสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ
มอคค่าเย็น
ใครหิวนะต้องพกเลยขาดไม่ได้ในแต่ละวัน
สนใจ inbox มานะจ๊ะอยากสวยอยากผอม
อิ่มอร่อย
เอล เอส
แถมสวยเอลเอสอีกต่างหากนะคะ
ทักทายมันนะคะ